คุณผู้ชม งานเข้าเอาเรื่องครับคุณผู้ชมนี่ครับไมค์แบบนี้คุณผู้ชม เราใช้ไปนานๆนะครับ นี่นี่เสียงไมโครโฟนของเครื่องนะครับของเครื่องใน มือถือนะใช้ไปนานๆนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้าเราอยู่ไกลๆเพราะไม่ใช้ไมค์อย่างนี้เราดึงสายได้นี่ผมตัดแล้วครับผมซื้อจริงๆมันสามเมตรผมตัดเหลือประมาณสักเมตรยี่สิบนี่นะครับคุณผู้ชมเมตรห้าสิบประมาณนี้ เดี๋ยวเลยแกะออกครับ แกะออกยังไงคุณผู้ชมดูดูข้างในเนี่ย ต้องเอาอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวผมหาอะไรมาหนีบออกนะครับโอ้อะไรคุณผู้ชม มันไม่ได้ออกง่ายนะคุณผู้ชมนี่นี่แบตเตอรี่ก้อนใหม่ครับ ผมมาเปลี่ยนแล้วครับผมว่าของเก่าคงใช้ไม่ได้แล้วครับ เสียงขาดขาดหายคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหาอะไรมาหนีบออกครับดูว่า เล็บมือเราแหม แย่เข้าไปไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมน่าจะทำอะไรให้มันง่ายๆหน่อยเนาะ เอามาต่อคลิปนะครับนี่ผมได้ตัวนี้มาแล้วครับนี่ผมจะดึงแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ เออนี่ น่าจะเก่านะผมว่านะมันมันไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะครับว่า ใส่ยังไงก็จำไว้ครับจำมุมไว้นะครับนี่ซื้อมาครับ เราซื้อมาเตรียมไว้เลยครับคุณผู้ชม ดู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 ใส่ยังไงแล้วเนี่ยอ้าวโอเคใส่ได้เดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา จะเสียบก้นนะครับ อ้าว คุณผู้ชมอ้าวตอนนี้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องเทสเสียงนะครับคุณผู้ชม เอาเสียงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอ ฮัลโหลฮัลโหลนี่เริ่มต้นใช้ใช้สายแล้วนะครับใส่แบตเตอรี่แล้วว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่าขอ ขอหยุดก่อนนะครับมันต้องหยุด แล้วก็ถ่ายทำใหม่นะคุณผู้ชม เอามาเริ่มต้นทำกันครับโอ้ผมผู้ชม ผมเบื่อมากๆเบื่อขาตั้งกล้องที่มันไม่ใช่แบบนี้นะเดี๋ยวจะหาซื้ออีกตัวครับเพราะว่ามัน มันโยกไม่ได้คุณผู้ชมมันโยกอย่างนี้ไม่ได้นะมันเป็นขาตัวเล็กเนี่ยคุณผู้ชมแบบหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชม ดูดูครับอันนี้มันใช้ฉุกเฉินเท่านั้นเองขาตัวเล็กเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ตัวใหญ่นะครับต้องหาซื้ออีกเพิ่มอีกตัวนะคุณผู้ชม เพราะตัวอีกตัวมันโยกอย่างนี้ได้ครับก้มต่ำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมดูครับเราต้องไปขันแค่ตัวนี้ ขันเนี่ยจะนี่ต้องโยกขาเอาแบบนี้ครับถึงจะเห็นหน้า เห็นหน้าผมนะครับเนี่ยเราโยกขาอย่างนี้เอาถ้าถ้าจะมาใส่บิดตัวตัวนี้นะตัวนี้นะครับมันดูมันยุ่งยากนะครับ เออถ้าโยกแบบนี้ <laughs> เอาก็ก็ อันนี้มันต้องทำแล้วครับเนี่ย เออ คุณผู้ชมมาดูครับว่า ที่ผมจะถ่ายทำวันนี้ครับงานผมก็ มากมายครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะน่ะ คุณผู้ชม วันอาทิตย์แล้วครับ ยี่สิบเก้าตุลาครับจะสิ้นเดือนแล้วครับ ปีหกหกคุณผู้ชมวันนี้ก็ งาน ต้องหยุดงานเลยครับคุณผู้ชมต้องหยุดงานเพราะว่า งานประจำนะครับ งานประจำของเราคืองานที่ผมทำอยู่ก็คือการเกษตรงานทำ กับบริหารสวนยางพารานะครับ อ่าเรามาคุยเจ้าตัวนี้ครับผู้ชมมาซื้อมาแบบตัวนี้ครับเราต้อง เวลาว่างๆมันครับมันมัน มันทำบ่อยๆครับมันศึกษาแล้วเราจะได้เก่งคุณผู้ชม พระเจ้าเราตัวนี้ได้มานานๆเราทำทีเราไม่ค่อยเก่งหรอกครับเพราะว่า ของซื้อมาใหม่มันไม่เป็นพวกขาตั้งกล้องแบบเกมบอนซื้อตัวนี้ก็ก้นนี้เราซื้อมา ของ Lazada ครับโอ้โหนานนานอยู่ไม่แพงหรอกครับราคาไม่ถึงร้อย หนึ่งร้อยมีทอนประมาณผมนั้นซื้อแปดรวมค่าส่งแล้วแปดสิบบาทเจ้าตัวนี้นะก้นนี้นะครับ เห็นไหมครับก้นแบบนี้นะครับผู้ชม เอามาใส่มาติดตัวนี้เลยนะครับนี่ก้นแบบนี้เพื่อมาประกอบตัวนี้ต้องจะใช้บ่อยๆครับผู้ชมถึงเราถึงจะ เขาถึงจะเข้าใจเขานะครับ นี่ก็หมุนนี่หมุนได้นะคุณผู้ชมหมุนนี่หมุนได้ครับนี่ครับไม่เป็นไรนะหมุนได้อย่างนี้นะ นี่มันร้อยเขาเขียนว่าสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็หมุนอันนี้มันรูเสียบแบตเตอรี่นะชาร์จแบตเตอรี่ถ้าถามแบตเตอรี่ข้างในนี่เวลาเขาเจ๊งนี่ ทำอย่างไรแก้ไขได้ไหมผมว่าไม่น่าจะได้นะถ้าเจ๊งก็ซื้อใหม่ไม่เป็นไรแล้วซื้อใหม่ไอ้ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบ เราซื้อของราคาไม่แพงมาครับ ตัวหกร้อยก็มีคุณผู้ชม แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้ครับเอาซื้อของถูกๆมาลองใช้ดูก่อนนะครับ ดูว่าเขาจะทนขนาดไหนนะฮะนี่สองร้อยห้าสิบผมก็เขียนไว้แล้วครับที่ที่สี่ตุลานะซื้อมานะครับ นี่นี่ครับ ราคา เราก็มาลองติดตั้งครับหมุนเอาตัวนี้หมุนมาที่ติดปิดเปิดมันมาอยู่ข้างเรานี่นะครับเพื่อเพื่อทำงานสะดวกเราก็หมุนตัวนี้มา แล้วก็ล็อกล็อกเข้าไปตัวนี้ก็ อย่ามันอย่าตั้งแบบนี้คุณผู้ชม ถ้าเราตั้งโทรศัพท์แบบนี้ผมทดลองใช้แล้วไม่ดีเลยครับที่ ภาพออกมามันส่ายไม่เข้าท่าแล้วต้องแบบนี้อย่างเดียวครับ คือก็ ตั้งแบบนอนเนี่ยครับแบบนอนเนี่ยเขาจะถ่ายทำได้ดีครับ อ่า แล้วก็เปิดเปิดเครื่องเนาะเปิดเครื่อง แต่ตัวนี้ก็มัน ตัวนี้มันตั้งให้ตรงๆแล้วเรามาโยกตรงนี้เอาคุณผู้ชมนี่โยกนี้เอาสบายสบายกว่าครับ เราไม่ต้องโยกที่คอนี่นะครับโยกตรงนี้โยกตรงนี้เอา อ่าแล้วก็เปิดเปิดเครื่องเนาะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวกันนะ เรามาเข้าบลูทูธก่อนครับบลูทูธก่อน เออ ตายแล้วครับชมบลูทูธตรงไหนนะ เราตั้งนี่เออบลูทูธเข้านี้ครับบลูทูธเอานี้เออเข้านี้ เสร็จมันเข้าบลูทูธแล้วเราก็เอาออก ออกป๊บเสร็จแล้วเราก็มา มาเปิดเครื่องนี้นะเปิดตัวนี้ครับผู้ชมเปิดตัวนี้ เดี๋ยวรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเขาเขารอรอเขาเชื่อมต่อกันนะครับคุณผู้ชม รอเขาเชื่อมต่อกัน เข้าหรือยังบลูทูธเราเข้าหรือยัง อ๋อมันต้องมีแอปอ่าเปิดแอปบลูทูธแล้วเปิดแอปป๊อปเสร็จแล้วก็มาเข้าแอปอีกนะดูครับดูชมนี่มีมีแอปผมมีแอปแล้วนะครับ แอปก็มาจากไหนครับแอปก็มาจากในตัวนี้นี่ครับ เอากล้องส่องลงไปนะครับส่องไปแล้วก็ได้แอปมา เดี๋ยวมาเปิดแอปของเขา เพื่อ ภาษาจีนครับเราจำเอาครับตรงนี้ครับ ที่แรกก็กดมั่วๆกันแล้วครับภาษาจีนข้างล่างนี่นะ แต่มันมีนั่นนะครับส่องเอาก็ได้ครับภาษาจีนเขาเรียก แปลภาษาได้นะ เจ้าตัวนี้นะผมได้ผมยังไม่ได้ทำเลยครับ แต่จำเอา อ่าขึ้นเดี๋ยวจะรอสักครู่จะขึ้นมา นะก็ใช้เวลาท่านผู้ชมไปเยอะเกือบห้านาทีแล้ว แค่ติดตั้งตัวนี้เนี่ยทำไมไม่มาแล้ว อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาก็เข้ามาที่มันตัวนี้มีภาษาอังกฤษแล้วครับเข้ามาที่คาเมล่านี่คุณผู้ชม คาเมล่านี่ไอตัวข้างนี้มันต้องเราก็มาเข้าทั้งที่ face นะครับแปลว่าหน้าเนี่ยนะครับหน้าเราเนี่ยครับเข้าตรงนี้ไอที่ว่าอัน person person ไอรูปคนนี่ไอนี่รูปสัตว์ไม่ต้องเล่นครับเล่นตัวนี้ ตัวแรกนี่ครับ แล้วก็มันมีคำว่า yes ภาษาอังกฤษนี่ครับตอบ yes ไปตรงนี้ขวามือ อ่าตอนนี้เขาก็เริ่มทำงานแล้วครับ เนี่ยเขาเริ่มทำงาน ตอนนี้ก็ อ่าทดลองเนาะทดลองคุณผู้ชมเห็นผมไหมเนี่ยครับ ความจริงมันไม่ค่อยชัดมันตัวเล็กเนาะ เนี่ยเห็นตรงนี้ <laughs> ก็ลองลองลอง sample ดูดู sample ดู ผมจะมาถ่ายทำจากตรงนี้ครับนี่ผมจะทำงานวันนี้ครับเกี่ยวกับต้นตรงนี้ครับ นี่ครับผมจะเปลี่ยนล้อรถเปลี่ยนล้อมอมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์นี่ได้มาแล้วครับ นี่ล้อมอเตอร์ไซค์ก็สั่งซื้อใน Lazada ครับ Lazada ลองซื้อก็ไม่แพงนะใน Lazada นี่ก็ สองร้อยสี่สิบหกบาทพร้อมส่งนะคุณผู้ชมยังหน้ารถมอเตอร์ไซค์ถือว่าไม่แพงครับ วันนั้นผมมาเปลี่ยนที่ในจังหวัดน่านนะครับ ล้อล้อรวม ล้อยางในร้อยสี่สิบ แล้วล้อนอกรวมแล้วร้อยสี่สิบมาบวกกับเป็นหกร้อยคุณผู้ชมโอ้โห เปลี่ยนล้อมอเตอร์ไซค์ที ถ้าไม่มีเงินพันเปลี่ยนไม่ได้นะครับถ้าไปเปลี่ยนร้านในสมัยนี้นะครับผมว่า แพงจริงๆครับไม่เหมือนไม่เหมือนห้าปีก่อนหรอกครับเพราะอย่างนั้นเราต้องมาฝึก มาฝึกเปลี่ยนเปลี่ยนล้อเอาเองบ้างนะครับท่านผู้ชมทดลองดูนะครับแต่รถผมรุ่นเก่าอย่างนี้ผมผมชอบนะรุ่นรุ่นแบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่า เขาแกะง่ายนะครับแกะกระโปรงนี่นะครับแกะกระโปรงแบบนี้นะครับกระโปรงแบบนี้นะครับ กระโปรงแบบนี้นะครับแกะง่ายถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ ซื้อรถรุ่นใหม่ที่ เขาดีไซเนอร์มา เรานี่แกะหน้ามืดเอานะครับท่านผู้ชม <laughs> ขนาดช่างนะครับเขาได้รถใหม่ๆเขายังบ่นเลยว่า มันแกะยากใช้เวลากว่าจะได้ซ่อม เครื่องยนต์ด้านในเนี่ย เสียเวลา ไปหลายนาทีนะเป็นบางครั้งเป็นเกือบยี่สิบนาทีนะครับแกะครับ คุณผู้ชมเอาเป็นว่ามาบ่นให้กันฟังอันนี้ก็ผมก็ ติดตั้งไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มา ถ่ายทำให้มาดูขาตัวนี้มันผมไม่ชอบตัวนี้แล้วครับผมจะต้องได้ซื้อใหม่นะครับอันนี้มันสำหรับฉุกเฉิน แต่อันนี้มันข้อเสียมันใหญ่นะครับแต่ตัวนี้มันเล็กนิดเดียวมันพกพาง่าย ผมว่าได้แต่ตัวตัวเล็กนี่นะครับพกพาอย่างเงี้ยผู้ชมดูดูดูผมจะแกะออกมาแล้วครับดูดูดู อ่ะเดี๋ยวผมคงจะจบ